กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
อะไรจับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆทุกๆคำอวยพรเด้อพี่ปานาอาทุกๆท่าน อันนี้ก็แจ้งการบ่ได้ตอบคอมเมนต์ปะลุงเอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ลงลงลงให้เบิ่ง เมียนสถานที่มันหกพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ห่างเหินคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เก็บกวาดแล้วก็มานั่งถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็น้องนัดต่ออีกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
จนเหือย่อยหนาวๆก็ได้ <coughs> กะค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบเด้อพี่น้องเด้อแจ้งการเลยมันบ่มีเวลาคือแนวนี้แหละ ก็ปิดห้านออกมาแต่มื้อเช้านี่เลยเมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่พี่เฮาก็กับเฒ่าแม่ พ่อเพิ่นกับลูกก็นอนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในงานกะ ป้าที่โทรแม่นยางระบาดนี่บ่มึงดูนั่งเตรียมตั้งแต่หกโมงแลงสดหกโมงหกโมงเช้าสดหกโมงแลง ผู้ลังคนน่ะ
เมื่อเมื่อแรกกันน่าจะที่เก้าโมงหอดหอด
ฮอดมื้ออื่นเช้าเอาลงไปโลดเน่าบ่แหละหอยน่ะมีแต่หนังกับหนัง
แต่แต่หัวแรงแต่หัวแรงที่นอน นั่นเต็งมันไว้เหือก
<coughs> เสี่ยวแม่มันนี่
ทาง
อ้าวอ้าวเซินแซ่บ
ทางร้านมานั่งเต็มทางร้านมานั่งเต็มมันไว้เหือก
<laughs> เฮ้ยพากระติกนะเอาไปเลยเฮ้ย เฮากวาดทั้งใต้เรียบร้อยพี่น้องแฟนกรังเลยเอาเห็ดเนาะเอาไปเก็บ ไปกวาดแล้วก็มาทางเหนือให้น้องนัดจัดการพี่น้อง นี่ อันนี้คือปลาเบาะบอยบอยซื้อมาปิ้งใส่ผ้าขาว มื้อเช้าพี่น้องเอ้ย แนวไม่เฒ่ามากโอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้แม่นอันนี้น้องดินเสียน้องดำ อันนี้แหละแม่เพิ่นนี่หน้าตาปื้อพี่น้องเอ้ยงามเด้อเฉพาะลูกมันจะเป็นตาแพงเบิ่งหางบักน้อยๆอุ้ยอุ
ขอบใจละลายเด้อ
้ยหึนเด้
ผมขอบใจละลายได้เนาะ
ฮะ เมียน้อยพ่อน้องดำ ตา
ตายแหละ
ย ปาดพี่น้องครั้งแรกนะนี่นะดูเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เมียต้นเกี่ยวเขา
เจ้าขอสอยเรียกไม่น่าก็ทำยังว่าโอ้ย
<coughs> เมียน้อยพ่อน้องดำพี่น้อง อืมดินเลย โอ้ผสมกันเลยกับแม่ใหญ่มึงนะ อืม เออเมียใหญ่ผมดูเขียวๆซะพี่น้องเอ้ย โหนยังหวังกับตัวเองงามอยู่ ฮู้ ย่อมข้ามโพดเนาะบ่ไหวบ่ไหว <coughs> ยังสู้สิตีกันแหละ
สวัสดีพี่น้อง
แก่ง่วงพี่น้องน้องสละเฮา <coughs> ฮะ ยังไง ยังก็
มาเห็นเขียวนี่นะ
<coughs> ทางนี้ก็สิเป็นขัวบักพริกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอ่อซื้อยังก็
สาวนาง
บักพริกเขาดังกู <coughs> โอ้ยอยู่ใกล้ลม ทางนี้ก็สิเป็นอ่า
สบายดีพี่น้อง มือกล้อง
อีจอยนะพี่น้องเอ้ยเอาด่างมาเท่าเฮา
พี่น้อง นักข่าวตีกันอยู่
หนาว ไปซื้อมาจากโลเนี่ย
ประมาณสี่
พอน้องเยี่ยมกับเคยหล่าพี่น้องเอ้ย
นี่เท่านี้บ่ โดยโดยน้อยหากมาพี่น้องเลย
ประสันกันเห็ดกินแรงพี่น้องเอ้ย
ตอนแรก คนเอาที่หนึ่งบ่
สิเห็ดได้ได้นี่นะบ่สินเขาเจ้าเห็ดได้ได้เนี่ยหนึ่งบ่หนึ่งหรือมก
หนึ่งบ่ โดยโดย มก
เออคันมกน่ะแซ่บคันว่าหนึ่งน่ะบ่แซ่บ
ตกลงมกหรือหนึ่งลุงอยู่นี่
โอ้ยมกก็
ทั้งมกทั้งหนึ่งอันเดียวกันเอาใส่หัว
อืมมกกับหนึ่งมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้
อิหยังสิน
มันก็เห็นหัวใจปนิน
เออหัวใจมันอยู่หันเนาะ
โดย
พื้นท้องบ่เอาแต่ตีนดึกๆอยู่
บัวหัวหูหัวหัวมัน
อันน่ะสิน
อะไรเนี่ย
มันดีดอยู่นะพี่น้อง
เอ่อหัวใจคล้ายๆหัวใจกบ
น่ะ
เด็ก
วาบวาบอยู่นะ
เออ มันใจมัน
อืม เตียงก็น้อยพุ่นเนาะเตียงเฮาอันนี้พี่น้องแก่กันมาแต่เตียงเฮา ตัวนี้เตียงไผเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
เตียงอาอาอานั่นนะ
มันเตียงน้อยโพดนะมันบ่พอสถานที่ซับ เออเตียงเจดำบ่ คำลงแรงพี่น้องมื้อแรงสงสัยเฮาสิบ่ได้อยู่พี่น้องให้บอดี้แท็กออกมาเป็นหมู่เฮาก็สิมานอนบ้านกับ ลูกสาวลูกชายเฮาพี่น้องเอ้ย อ้าวเข้ามาเจอใจดำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องแกงปลาแกงปลา ไว้แล้ว
ไว้ให้แล้วให้ปลาดำไว้เอง ให้มันเอาถุงแผบออกมายังนี่นะ
จักมันปิวมาแต่ทางใด
แกงปลาให้ไปให้แม่บ่
แกงปลาจะพาเวน
เออให้แม่กินน้ำ
อืม
<laughs> ให้ซ้อม สองเออน้องเขากินน้ำกันได้เฮ้ย
อืม
<coughs> พอเท่าแม่กินหมูกับบ่แล้วคือเฮาคือเฮาว่านะป่นกระปูมาให้เราแต่มื้อเช้านี่พี่น้องมื้อเช้าเฮาเข้ามื้อหนึ่งข้าวแต่งให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็จีกระปูป่นมาให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย หมูปลาอิหยังเพิ่นกินบ่แล้วดอกพวกมันๆมิ่นๆนี่ เพิ่นก็จ้ำเช้าจ้ำแลงโอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> ถ้ามันบ่ล่มละจูดเลย
เออ
สามรอบแล้วยังบ่หย่าอยู่ นะเฮ้ยมันปิวเขาหัวผู้ ถ้าบ่จูดก็ปิวไปของเก่า โอ้บรรยากาศพี่น้องกะ คนก็สิห่างเหินเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ย สองเต็นท์ทางข้างเหนือเฮือนเนาะ เต็นท์ที่สาม อยู่บ่อนล่างถ้วยพี่น้องเอ้ย
โยเฮ้ย อย่าไปเรียบร้อยนะมันทีเล่นลบก่อนไหมคะ
<coughs>
โมเมนต์เรียบร้อยตัวนานน่ะ
สนี่หายไปใส่มา
หาหลักเบิ่งผู้บ่าวผู้เดียวเนี่ยแหละ
อืมเฮ้ยเอ็งมากวดลงวางหลุมเฮ้ย
แม่น้องเทนถามหาอยู่
เฮ้ยเอ็งมากวดลงวางหลุม
ถามหาเวลาบ่อยู่นะมัน
กวดลงแล้วจวดจูดโลดดูคำมาละเสียงไปเอากระไพมามึงอย่าเว้า
คือบ่จู
มาละสิบอกโลดในตีแขวได้ <laughs> สิตีแขวอยู่ซะนี่กับพี่น้องมันเมื่อส่งยายจืดบักหึงหึงหนึ่ง <coughs> มันจะปิวไปไส
พอพี่เดี๋ยวเอากล้องหน่อยๆออกมาโลด
มันก็ล่มบ่ได้แห้งไปแล้วเนาะ ใบเลี้ยงหลายต้นไม้อยู่เหนือเฮือนหลายพี่น้องมาแล้วก็เลย บรรยากาศดีตัวมีต้นไม้หลายพี่น้องเอ้ย
ต้นต้นขึ้นขึ้นถ้าแต่มันบอกใกล้เพื่อนเราอะ
แม่น
ใกล้มันยังอยู่
นี่สิรีวิวรอบๆให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ กะเอื้อน้องกะสิบางๆแหน่เนาะกะสิหลายช่วงเช้ากับช่วงสวยๆเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่
ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็หายเบิดแหละพี่น้องเอ้ยก็สิมีแต่
น้องนี่ก็แบบ น้องใกล้ชิดแล้วอยู่นำประจำเนาะ
แม่นก็สิพี่น้องใกล้ชิดอยู่นำประจำ
แต่ว่าห่างๆก็เจ้ากับมาแล้วก็มี
คืนนี้นอนว่าสินอนพันเอาเลขนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยนอนในใดก็นอนบ่หลับ ไปปวดหัวจนหัวสิแตก และเมื่ออาบน้ำประมาณสิบโมงกลางคืนแล้วก็กินยาแก้ไมเกรนเม็ดหนึ่งเฮ้ย มานอนเสียบหนึ่งเฮ้ย ลุกมาน่ะดีขึ้นเด้เฮ้ย
มามามาจุ
<coughs> จูดแล้วก็เผา
ให้สิค่ะ
กระเทอสองคนน่ะแล้ว ตัวเองจูดตัวเองก็เผานะเฮ้ยจะให้ไผมาเผา เองจูดกองหนึ่งไปไปแห้งสามสี่กองทั้งไตหม
มันก็บ่ติดบ่
เด้ซองกระเพนี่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  นี่ทั้งเนื้อนี่ ติดเลยแหละ เออ
กาแฟยังมี
บ่มี
ข้าวกับพี่
<coughs> ได้ยังแน่เนาะนะ น้ำแข็ง นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยเสือซื้อมาใส่หมูบางเมื่อเคยเองเอาถ้วยเอาก่อน
กล้องกล้องเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ยบ่ต้องใส่เบิร์ดก็ได้เฮ้ย บ่ต้องใส่เบิร์ดเฮ้ย
เอาเอาหนาโรงงานเลยมัน
อัด อัดลงเลย
หญ้าก็บ่ได้ซอยบ่
<coughs> แม่น้องแกมุมกับบ่ได้มาเนาะเว้ยเพราะว่าแม่ย่าเพิ่นกะคือว่าหั่นแหละ เอามันแซงเด้อพี่น้องบ่รอดว่าซั่น <laughs> กูเปิดคลิปอยู่ก็เว้า
บ่ก็จะให้เพิ่นเศร้าหั่นแหละ
ก็เว้าพืชน้อยเนาะคนเฮานะไผสิอยากไผสิอยากให้ตายเนาะ
แม่นแม่น
อืมไผสิอยากให้ไผสิอยากให้ตายไผสิอยากบ่เศร้า อยากเศร้าคู่คน
เศร้า
อืม
นี่นะกระดูก
อ้าว เดี๋ยวก็พาลูกชายลูกสาวเมื่ออืมแทนเอ้ยเอาไปถิ่มกับขยะขยะพ่อลูก มึงดูนะตีตีนไปแล้วอ้าว <coughs> จอมมึนพี่น้องเอ้ยมึงจะมานอนพี่บ่ทอน เอาไปถิ่มใส่ขยะทอนมันหก บ่แม่นแนวเหลนมึงดูนะ เป็นแนวเหลนมัน หัวอีกอุ้ย
เบิ่งเบิ่ง
หึฝนตก
ขี่รถจักรมาแล้วจ้ะมาแล้ว
กล่องนมมาใช่น่ะ นะพี่บ้านะไปใส่ถิ่มหันนะ
ตะบ่แม่นอันนั้นได
อืมเขาอูดเลย ได้แต่ปุ้ยเอ้ย นี่นะขวดเปล่านะ
ลาบ่ ลาบ่ทลาไปนบยา
ยัง
ทลาไปนบยา
เออเฮ็ดตีหายเฮ็ดตีหาย เฮ็ดตีหายโอ้ยอือตายลูกกู
เอาละลาเด้อลูก
อ้าวอ้าวอ้าว อืมเอ้ยหัว
นอนอีกนอนอีกลานผู้ใด
ยาฉันมากุมแท้
หัวเจ้าไหนกันนอน
เอาส่งเอาส่งเลยเด้อส่งไล่ไข่เขียดนั้นในสาวทางใน
ไปเมื่อเมื่อ
จกกระสันน่ะ
เออส่งข้าวสารสองโตนี่สิโต๊ะเต้นนี่
ตบแล้วตากหอยไว้ดีๆเด้อ
โอ้ โหโต๊ะ
โอ้ยสี่สตาร์นี่
เออ <laughs> บอกเท่าแม่เท่าแม่แต่งเครื่องให้
เสือเข้มทองนะก็อยู่ในหันแหละในเล่าวตัว
มาแล้วแม่
ใน
เสือน่วมได้เอาอีกบ่คือว่าหาออกมาตัวหนึ่ง สีทะเลนะสีเขียวนะ
อามากูปลาแหละตัวน่ะ
อืมพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เสือเสือน่วมนะเอา
คำลงแรงสบายดี
เสือสีเหลืองกูน่ะกูชอบออกไป